ครับวันนี้คนจับตาดูสองพรรคการเมืองคือพรรคเพื่อไทยและก็พลังประชารัฐ
เออ
ผลก็พอทราบกันอย่างเป็นทางการแล้วผมขออนุญาตสรุปให้ฟังก็แล้วกัน
ค่ะ
บอกว่าที่พรรคเพื่อไทยจังหวัดขอนแก่นวันนี้จะมีเซอร์ไพรส์สำหรับหัวหน้าพรรคคุณสมพงษ์อมรวิวัฒน์
เป็นยังไงคะ โอ้
ที่พูดมาก่อนเข้าประชุมแล้วครับปรากฏว่าเซอร์ไพรส์ในที่ประชุมคุณอุ๊งอิ๊งลูกสาวของคุณทักษิณชินวัตรได้ปรากฏตัวในงานนี้ครับ
อุ๊ย โอ้ไม่เคยเห็นคุณอุ๊งอิ๊งนานแล้ว
นี่เป็นเวทีการประชุมแดงแจ๋และนี่ภาพของคุณอุ๊งอิ๊งครับหรือคุณแพทองธารชินวัตรครับวันนี้เธอขึ้นเวทีเพราะว่าได้รับการประกาศนะครับว่าให้เป็นประธานที่ปรึกษาด้านการมีส่วนร่วมนวัตกรรมครับเธอก็ขึ้นไปบนเวทีพรุ่งนี้เพื่อไทยเพื่อชีวิตใหม่นี่นะอันนี้เป็นคอนเซปต์ใหม่ครับคอนเซปต์ใหม่เพราะว่าของประชาชนว่าอย่างนั้นเนี่ยนะเปิดตัวที่ว่านี้เธอก็ประกาศเลยนะครับว่าตอนนี้ยังไม่เคยคิดแล้วก็ยังไม่คิดว่าจะเป็นนักการเมืองหรอกแต่ก็อยากจะให้คนรุ่นใหม่นะครับนี่เข้ามามีโอกาสจะคิดว่าพรรคเพื่อไทยอาจจะมีโอกาสนะครับในการตั้งเป็นพรรคการเมืองหลักก็ได้อันนี้หมอสุรพงษ์สืบวงลีนะครับก็มีการถอเกี่ยวกับเรื่องของเศรษฐกิจเกี่ยวเรื่องอว่าไปผู้เข้าประชุมก็ส่วนมากเป็นสมาชิกภาคอีสานแดงเต็มไปหมดล่ะครับนี่นะเอาอุ๊งอิ๊งได้ประกาศอะไรครับอาจจะต้องมีการปฏิรูปเป็นเรื่องหลักนะครับว่าคนรุ่นใหม่เขาคิดยังไงครับปฏิรูปเรื่องการศึกษาก่อนเพราะว่าประเทศไทยนั้นด้อยอยู่กว่าคนอื่นอยู่เยอะครับนอกจากนี้ปฏิรูปเทคโนโลยีต้องปฏิรูปให้คนไทยเข้าถึงเทคโนโลยีมากกว่านี้โดยเฉพาะเทคโนโลยีประเภทที่บอกอินเทอร์เน็ตนะครับไม่เพียงพอรวมทั้งส่งเสริมซอฟต์แวร์พาวเวอร์อย่างจริงจังนะครับเนี่ยเสรีภาพทางการเมืองก็จะต้องเกิดขึ้นหลังว่าประชาธิปไตยในอนาคตก็ต้องมีแล้วก็พูดด้วยนะครับถึงคุณพ่อทักษิณบอกว่าโอ้ไม่เคยลืมบุญคุณของแผ่นดินไทยเลยไม่เคยลืมคนไทยท่านปรารถนาอย่างมากอยากจะกลับมาเมืองไทยอยากกลับมามากราบผู้มีพระคุณว่าอย่างนั้นนี่นะอ้าวนี่พรรคการเมืองทาง
อ๋อ อ๋อ
อยู่ที่อีสานนะครับอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นก็มีเซอร์ไพรส์เพราะว่ามีอุ๊งอิ๊งประกาศวันนี้
คุยโขมงบ่ายสามโมง คุยโขมงบ่ายสามโมง